ฟังดูดีเนาะ แต่ทำไมฉันรู้สึกว่ามันต่ำต้อยไงก็ไม่รู้อะ มันเหมือนว่าฉันเนี่ยไม่มีค่าไม่มีใครเขาอยากจะได้ แต่ทำไมอะ พอเป็นอีเปรี้ยวผัวสิบใครๆก็อยากไปอยู่ข้างมัน รู้ฉันต้องทำตัวง่ายๆแบบมันบ้างเหรอ บอกตรงๆนะ ฉันน่ะสับสนทำตัวไม่ถูกแล้ว
ก็ทำอย่างที่แกทำนี่แหละถูกต้องแล้ว สวยหวานเรียบร้อย ไม่มีใครอยากได้คนมีผัวเป็นสิบเป็นสะใภ้หรอก
อย่างดีนะอีเปรี้ยวมันก็เป็นได้แค่ของเล่น ส่วนแก มีแต่คนอยากจะเอาไปขึ้นหิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแกเดินหน้าต่อไปไม่ต้องสนใจใครเลย ไอ้คุณชิน หรือว่าไอ้คุณนายเข็มทรายเนี่ย มันก็เป็นได้แค่คนที่ไม่มีวาสนาที่จะได้แกไปร่วมวงตระกูล
ใช่ มันต้องมีคนดีๆรวยๆสักคนที่เขาอยากได้ฉันไปร่วมวงตระกูล แล้วฉันจะหาเขาคนนั้นให้เจอให้ได้
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง